สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอนสีครูบ้านป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้บอนสีครูบ้านป่านะครับ จะมาแบ่งปันบอนสีนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจต้นไหนก็โทรกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับ บอนสีให้กับเพื่อนๆนะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับ หลักๆของเราก็จะเป็น ชายชลนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับผม นี่คือบอนสี ที่ทางสวนเราจะแบ่งปันวันนี้นะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับ สนใจต้นไหนก็ ทักทายกันได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มต้นแรกนะครับ จะเป็นชายชลนะครับ ชายชลแดงๆนะครับ วันนี้ เริ่มต้นที่สองร้อยนะครับ นี่ครับ กระถางเล็กก็สองร้อยนะครับ กระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ <laughs> นี่ครับ โอ้สูงมากเลยนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมาก็จะเป็น พันธุ์อีกพันหนึ่งนะครับ เป็นแดงเตี้ยนะครับ ตัวนี้แดงเตี้ยนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ แดงเตี้ยนี่เขาจะแดงแดงกว่า รุ่นธรรมดาทั่วไปนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงนะครับ แทบทั้งใบนะครับ จะแดงกว่านะครับ นี่ครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม แล้วก็มีไซส์โตนะครับ ไซส์โตขึ้นมานะครับ นี่ครับ ไซส์โตขึ้นมาก็จะเป็น รุ่นนี้ครับ มีหัวทุกกระถางนะครับ ดูใบแต่ละใบนี่แดงแป๊ดเลยนะครับผม นี่ครับ แดงทั้งใบเลยนะครับ <laughs> สวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ทุกกระถางครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาททุกกระถางนะครับสำหรับ ไซส์ตั้งแม่นะครับ แล้วเราก็ยังมีแบ่งปันนะครับ พรหมพิมานนะครับ กระถางเล็กสามร้อยนะครับ กระถางใหญ่ก็สี่ร้อยนะครับ แล้วต่อมาก็ยังเป็น อัปสรสวรรค์นะครับ กระถางเล็กนี่ก็สามร้อยนะครับ กระถางใหญ่ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นใหญ่ป้ายแดงๆเลยนะครับสำหรับ อัปสรสวรรค์ครับ อัปสรสวรรค์ที่สวยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น รัตนสินนะครับ รัตนสินวันนี้แบ่งปันห้ากระถางนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้แดงแป๊ดเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ป้ายสวยๆนะครับ นี่ครับณเมืองนนท์ป้ายสวยๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนพเก้านะครับนพเก้าหน้าเทพนะครับ กระถางนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมณีวาสนานะครับ มณีวาสนามีสองกระถางนะครับ กระถางละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ป้ายสวยๆหายากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเทพ สายรุ้งนะครับ เทพสายรุ้งดูสิครับ ป้ายสวยนะครับต้นนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นณเมืองนนท์อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ป้ายสวยมากครับ สำหรับกระถางนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ยังมีแบบลุ้นนะครับแบบลุ้นก็ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับกระถางใหญ่นะครับ หลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับ แล้วเราก็ยังมี แบบลุ้นกระถางเล็กอีกสองกระถางนะครับ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับแบบลุ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ รัตนรุ่งเรืองป้ายแล้วนะครับผม ป้ายสวยๆนะครับรัตนรุ่งเรืองสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ราหูอมจันทร์นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ เป็นไม้ที่กำลังมาแรงนะครับสำหรับราหูอมจันทร์นะครับวันนี้แบ่งปันสองกระถางนะครับ กระถางละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พอเขาโตมานี่เขาจะสวยมากเลยนะครับสำหรับราหูอมจันทร์นะครับต่อไปก็จะเป็น มณีสัตบันเป็นไม้ที่หายากนะครับมณีสัตบันนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับสำหรับมณีสัตบันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นม้าแก้วนะครับม้าแก้วเป็นไม้ป้ายนะครับป้ายสวยๆนะครับ ม้าแก้ว ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ และต่อมาก็จะเป็น บางท่านอาจจะยังไม่มีนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับธาตุบางแก้วในสวยๆตัวนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับต้นนี้เมื่อก่อนแพงมากเลยนะครับ ทรัพย์เจริญนะครับ ทรัพย์เจริญกระถางเล็กนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ และมีกระถางใหญ่นะครับไม้แยกหน่อนะครับดูหลอดไม้กำลังขึ้นนะครับสวยๆนะครับ ต้นนี้ก็ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนางรากสดนะครับนางรากสดต้นนี้สวยมากเลยครับแยกหน่อมานะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ ป้ายสวยๆป้ายโหดเลยนะครับต้นนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทไม่ขายนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบพอนะครับ <laughs> สำหรับ ต้นนี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ สีกาญจนานะครับสีกาญจนาภิเษกนะครับสวยๆหลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับ อันนี้ไม้แยกหน่อนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สวยงามมากเลยนะครับสาวนครชัยศรีนะครับ ไม้แยกหน่อนะครับ ดูความป้ายของเขานะครับ อันนี้ตั้งแม่สวยแน่นอนครับลูกออกมาสวยแน่นอนครับสำหรับต้นนี้นะครับ สำหรับกระถางนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสาวนครชัยศรีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ศิลาเพชรนะครับ ศิลาเพชรเป็นไม้หน้าสวยหน้าดุนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเป็นไม้ชนะเลิศการประกวดแทบทุกเวทีเลยนะครับ สำหรับศิลาเพชรนะครับ ต้นใหญ่แข็งแรงนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับกระถางนี้แยกหน่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็น คุณหญิงนะครับคุณหญิง คุณหญิงคือแม่เจ้าสาวนะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเท้าลำไพนะครับ กระถางเล็กนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ ปราสาททองนะครับกำลังกัดสีสวยนะครับ สองร้อยบาทนะครับสำหรับปราสาททองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น โอ้สวยงามมากครับชมพูแป้นเลยนะครับต้นนี้ พรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์สวยๆนะครับ โอ้โหน่าสะสมน่าตั้งแม่เลยนะครับต้นนี้ พรสวรรค์นี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น โอ้โหอันนี้แยกหนอครับ กระบี่ในร้อยนะครับกระบี่ในร้อยมีสามกระถางนะครับ สามกระถางป้ายสวยๆเลยนะครับผม กระถางเล็กนี่ก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับสองกระถางใหญ่นี่ดูสิครับ ความป้ายของเขานะฮะ สวยงามจริงๆครับ กระถางใหญ่ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เป็นไม้ที่สวยงามนะครับแต่ราคาลงแล้วนะครับ นี่นะครับ หลวงราชเสน่หานะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหอยากได้มากครับ แต่บางท่านอาจจะยังไม่มีนะครับเราก็มีแบ่งปันนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ สำหรับหลวงราชเสน่หานะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีปราดนะครับสีปราดสวยๆนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ แล้วก็ยังมีบัวหิมะนะครับ บัวหิมะมีสองกระถางนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรายังมีเพชรลาหูอีกตัวหนึ่งนะครับ เพชรลาหูสวยๆนะครับโตมานี่โอ้โห ดำสวยงามมากครับเพชรลาหูตัวนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับดูสิครับหลอดใหม่ป้ายสวยเลยนะครับ สำหรับกระถางนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมี ศิลาหุ้มทองครับ ศิลาหุ้มทองสวยๆนะครับหลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับ ศิลาหุ้มทองต้นใหญ่ๆนะครับ สำหรับกระถางนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เบญจรงค์น้ำทองนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ เบญจรงค์น้ำทองไม้แยกหน่อไซส์ตั้งแม่นะครับตัวนี้ตั้งแม่ได้เลยนะครับ เบญจรงค์น้ำทองตัวนี้ป้ายสวยๆครับ สำหรับกระถางนี้ก็แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวป้ายสวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเปาบุญจิ้นนะครับเปาบุญจิ้นแยกหน่อนะครับ หลอดใหม่นะครับเปาบุญจิ้นตัวนี้ก็ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่ง ต่อไปก็จะเป็นนำโชคนะครับนำโชคไซส์ตั้งแม่นะครับ เปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับต้นใหญ่ต้นโตมากครับตัวนี้ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็เป็น ธาตุบางแก้วไซส์ตั้งแม่นะครับ หน้าสวยๆหวานๆเลยนะครับ หัวโตเลยนะครับ ผ่าทำจำนวนได้เลยนะครับวันนี้มีสองกระถางนะครับ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับทั้งสองกระถางเลยนะครับ ต้นใหญ่ใบโตเลยนะครับผมสำหรับธาตุบางแก้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลิงนะครับ ลิงน้อยผู้น่ารักนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากเลยนะครับ หนุมานประสานกายนะครับ ไม้แยกหน่อทั้งหมดเลยนะครับหนุมานประสานกายนะครับมีสองกระถางนะครับกระถางโตนะครับโอ้โหต้นนี้น่ารักมากครับ เก็บไปตั้งแม่ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ เมื่อก่อนนี้ราคาเป็นแสนเลยนะครับตอนนี้ถูกมากครับ สำหรับกระถางนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับกระถางนี้ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี้ครับ ไม้ที่ทุกท่านกำลังมองหาเหมือนกันครับ ดารานพรัตน์นะครับ ดูหลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับสำหรับดารานพรัตน์ป้ายสวยๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอสงไขยอสงไขยป้ายสวยๆเลยนะครับผม ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ไม้แยกหน่อนะครับต้นนี้ อสงไขยต้นนี้ก็ เก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมหา เศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีนะครับต้นนี้สวยๆเลยนะครับป้ายโหดๆเลยนะครับผมดูสิครับ โอ้สวยมากครับต้นนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นางรักสดป้ายสวยๆนะครับ ตัวนี้หน้าแดงนะครับสำหรับตัวนี้หน้าแดงดูเข้าป้ายนะครับ หน้าแดงตัวนี้ก็ หกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ไม้แยกหน่อมีหัวนะครับต้นนี้หกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น <laughs> เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ เมื่อก่อนนี้ราคาเป็นแสนเลยครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวตอนนี้ก็ สำหรับต้นนี้ ห้าร้อย บาท รวมส่งนะครับ แล้วก็มีไซส์โตนะครับ <laughs> ไปสวยๆเลยนะครับ แปดร้อย บาทรวมส่งนะครับกระถางนี้นะครับ มีห้าร้อยกับแปดร้อยนะครับ แล้วก็มีต้นแม่นะครับดูสิครับ ต้นแม่ป้ายสวยๆโหดๆเลยนะครับ อืมครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ นี่ก็ไม้เงินหลักแสนเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเนี้ย สำหรับกระถางนี้ก็ สามพันสองร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น <coughs> โชคเก้าชั้นนะครับนี่คือโชคเก้าชั้นนะครับ <coughs> สวยมากตัวนี้ครับ แม่เขานี่ชมพูแป้นมาเลยนะครับ สำหรับกระถางนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีช้างนะครับช้างด่างเหลืองนะครับด่างสวยๆนะครับ ดูสิครับด่างทุกใบ ใบใหม่กำลังด่างนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับกระถางนี้หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับวันนี้ ทางบอนสีคุณครูบ้านป่านะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามชม คลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะครับ สวัสดีครับ